สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต EP19 มาเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือเรื่องปล้นวิตถาร วันอังคารที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2518 นายปราม ราษฎรหมู่ 2 ตำบลนาพลุ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดพิธีสู่ขอผู้หญิงให้นายปรุงลูกชายของตน โดยมีว่าที่เจ้าสาวอยู่ที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกัน นายปรามได้เหมารถบัสของบริษัทนครขนส่ง รถคันหมายเลขที่ 21 เพื่อนำญาติและเพื่อนฝูงเดินทางไปร่วมงานแต่ง ในรถบัสมีทั้งชายและหญิงไปร่วมงานประมาณ 80 คน พร้อมข้าวของมีค่าสำหรับใช้ในขบวนขันหมาก มีนายสมพงษ์เป็นคนขับ เวลา 7 นาฬิกาอันเป็นเวลาฤกษ์งามยามดี รถบัสขันหมากเคลื่อนที่ออกจากบ้านเจ้าบ่าวเพื่อไปยังบ้านเจ้าสาว ซึ่งรอการสู่ขอและแต่งงานกันตามประเพณี คนบนรถบัสต่างร้องรำทำเพลงและสนุกสนานร่าเริงกันอย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นวันมงคลสมรสของนายปุงเจ้าบ่าวรูปหล่อที่เป็นญาติของพวกตน โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนั่งไปในรถด้วยหลายคน เวลาประมาณ 10 นาฬิการถบัสขันหมากวิ่งไปถึงถนนพัฒนาการพื้นที่หมู่ 2 บ้านดวด ตำบลบ้านตูน เขตอำเภอชะอวด เหลือระยะทางอีกประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะเข้าตัวอำเภอแล้ว ปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์จำนวน 11 คน มีอาวุธปืนและระเบิดมือ เดินออกมาจากป่าข้างทาง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่รถบัสกำลังจะข้ามสะพานไม้แคบๆ นายสมพงษ์จึงต้องชะลอความเร็วลง เพื่อขับขึ้นสะพานไม้ที่ไม่แข็งแรงมากนัก ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้กระโดดเกาะรถบัสแล้วแสดงตัวเป็นคนร้าย ใช้ปืนพกขู่บังคับให้นายสมพงษ์จอดรถ ท่ามกลางความตกใจของคณะขันหมากทั้งคันรถ เสียงร้องเพลงเฮฮาเงียบลงทันที เมื่อรถบัสจอดสนิท กลุ่มคนร้ายได้ต้อนคนทั้งหมดลงจากรถ ยืนเข้าแถวหน้ากระดานริมถนน ซึ่งคนทั้งหมดไม่มีใครกล้าขัดขืนหรือคิดต่อสู้ ทั้งๆที่หลายคนพกปืนติดตัวมาด้วย เนื่องจากคนร้ายมีอาวุธสงครามร้ายแรง หัวหน้ากลุ่มคนร้ายได้พูดกับเจ้าบ่าวว่า เคยห้ามไม่ให้ไปสู่ขอสาวคนนี้แล้วใช่ไหม เมื่อไม่ยอมเชื่อก็ต้องปล้น จากนั้นคนร้ายได้ช่วยกันปลดทรัพย์จากทุกคนแบบเรียงตัว รวมทั้งยกขันหมากของนายปุงที่จะนำไปเป็นของมั่นเจ้าสาวไปจนหมดเกลี้ยงด้วย หลังปลดทรัพย์สินจนเกลี้ยงทั้งคันรถแล้ว กลุ่มคนร้ายได้บังคับให้ทุกคนเปลื้องผ้าออกจนหมดทุกชิ้น รวมทั้งคนขับและเด็กรถด้วย ใครขัดขืนก็ข่มขู่จะยิงทิ้ง ยกเว้นนางนับวัย 61 ปีเพียงคนเดียว ที่พวกโจรบอกไม่ต้องแก้ผ้าทำให้ทุกคนจำต้องยอมเป็นชีเปลือยกันทั่วหน้า เสร็จแล้วสั่งให้คณะขันหมากเดินทงเทงกลับขึ้นรถบัสไปจนหมด จากนั้นกลุ่มโจรสัปดนทั้ง 11 คน พากันนำทรัพย์สินและเสื้อผ้าทั้งหมดหนีหายเข้าป่าข้างทางไป นายสมพงษ์คนขับรถบัสซึ่งนุ่งลมห่มฟ้า ขับรถพาคณะขันหมากชีเปลือยทั้งหมด ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภอ.ชะอวด ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่พบเห็นคนบนรถบัสแก้ผ้ากันหมดทุกคน ยกเว้นนางนับเพียงคนเดียว เมื่อรู้ความจริงว่าถูกแก๊งโจรปล้นแบบลอกคราบ ต่างก็ช่วยกันหาเสื้อผ้ามาให้ทุกคนสวมใส่ป้องกันความอุจาด คณะขันหมากต้องรอร้อยตำรวจโทปีกกุลสุขร้อยเวรอยู่ร่วม2 ชั่วโมง เนื่องจากออกไปราชการนอกโรงพัก โดยมีร้อยตำรวจเอกทองเปลวแพ่งคำรองผู้บังคับกองสภอ.ชะอวดมาช่วยดูแลคนทั้งหมด กว่าจะสอบสวนเสร็จสิ้นก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง พวกกลุ่มโจรได้พากันหนีไปไกลแล้ว ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปมีปืนพก5 กระบอก เงินสินสอด 4,000 บาท นาฬิกาข้อมือ 60 เรือน เงินสดของแต่ละคน เสื้อ กางเกง รองเท้า กางเกงใน ถุงเท้า รองเท้า ขนไปจนเกลี้ยง รวมมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ 40,000 บาท จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายจำนวน 10 คนเป็นวัยรุ่น มีเพียงหัวหน้าโจรวิตถารเพียงคนเดียวที่อายุประมาณ 40 ปี คาดว่าคนร้ายหรือญาติของกลุ่มคนร้าย น่าจะหลงรักเจ้าสาวของนายปรุง จึงวางแผนดักปล้นรถขันหมากเพื่อล้มพิธีแต่งงาน ซึ่งก็ทำได้สำเร็จ เพราะกว่าทั้งหมดจะแจ้งความเสร็จ แล้วเดินทางไปถึงบ้านเจ้าสาว ญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงก็แยกย้ายกลับบ้านกันไปหมดแล้ว งานมงคลสมรสจึงต้องยกเลิกไปโดยปริยาย ฝ่ายเจ้าบ่าวจึงต้องพากันนั่งรถบัสคันเดิมกลับบ้านกันไปก่อนด้วยความผิดหวัง ทางด้านพ่อเจ้าสาวเมื่อรู้ความจริงที่เกิดขึ้นว่าไม่ได้เป็นการเบี้ยวขันหมาก ก็เกิดความเห็นใจฝ่ายเจ้าบ่าว จึงตัดสินใจยกลูกสาวให้ฝ่ายเจ้าบ่าวไปฟรีๆ โดยให้ทั้งคู่ไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภออย่างถูกต้องตามกฎหมาย เป็นอันเสร็จพิธี happy ending ส่วนโจรที่ปล้นอย่างวิตถารกลุ่มนี้ ไม่มีใครถูกจับตัวมาลงโทษตามกฎหมายได้เลยสักคนครับ เรื่องที่สองคือเรื่องตำรวจปะทะผู้คุม วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 เวลา 2 นาฬิกา นายชัยณรงค์วงศาลี อายุ 25 ปี นายพันภัยพรหมมิธิกุล อายุ 23 ปี และนายสมชายพงษ์พิพัฒน์พาณิชย์ อายุ 21 ปี เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาการเรือนจำกลางบางขวาง พร้อมด้วยนายชวลิตและนายสามารถนักเรียนช่างกลแห่งหนึ่ง พากันไปเที่ยวที่โรงแรมศรีสุข จังหวัดนนทบุรีกันตามประสาชายหนุ่ม เมื่อไปถึงโรงแรม นายพันไพร นายสมชาย นายชวลิต และนายสามารถ พากันขึ้นห้องไปกับโสเพณี ส่วนนายชัยณรงค์เปลี่ยนใจไม่ขึ้นห้อง จึงนั่งรออยู่ที่ชั้นล่างคนเดียว ขณะนั้นร้อยตำรวจโทอนันต์เปาอิน รองสารวัตรปราบปรามสปอ.นนทบุรีกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ชั้นล่างตามลำพังเช่นเดียวกัน เมื่อร้อยตำรวจโทอนันต์เห็นนายชัยณรงค์นั่งคนเดียว จึงชวนนายชัยณรงค์ไปนั่งดื่มเป็นเพื่อน พอเหล้าเข้าปากการพูดคุยก็เริ่มไม่ลงรอยกัน จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกัน จึงเกิดการชกต่อยกันขึ้น ระหว่างที่ต่อสู้กัน นายชัยณรงค์คว้าก้อนอิฐที่พื้น ตีเข้าหัวร้อยตำรวจโทอนันต์จนสลบไป คนในโรงแรมที่เห็นเหตุการณ์ได้ช่วยกันนำร้อยตำรวจโทอนันต์ส่งโรงพยาบาล สักพักเพื่อนของนายชัยณรงค์ทั้ง4คนก็ลงมาจากโรงแรม ทั้งหมดจึงพากันไปนั่งกินข้าวต้มกันต่อที่ตลาดเทศบาลนนทบุรี ขณะที่ทั้ง5คนกำลังนั่งดื่มกินกันอยู่นั้น ก็ได้มีตำรวจนอกเครื่องแบบของสภอ.นนทบุรีประมาณ10นาย มาจับตัวคนทั้งหมดไปที่โรงพัก เมื่อไปถึงก็พบร้อยตำรวจโทอนันต์ซึ่งฟื้นจากสลบแล้ว นั่งรออยู่ในห้องของฝ่ายสืบสวน จากนั้นร้อยตำรวจโทอนันต์และพวกก็ลงมือทำร้ายกลุ่มของนายชัยณรงค์ทั้ง5คนจนสะบักสะบอม โดยเฉพาะนายชัยณรงค์โดนหนักที่สุดถึงกับสลบไปบ้าง จนกระทั่งรุ่งเช้าตำรวจนำตัวคนทั้ง5ไปเปรียบเทียบปรับคนละ10 บาทแล้วปล่อยตัวไป หลังจากที่นายชัยณรงค์นายพันไพรและนายสมชายกลับถึงบ้านพักของเรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพักนนทบุรี เพื่อนผู้คุมเห็นบาดแผลและรอยบวมช้ำที่ใบหน้า ก็พากันสอบถามถึงที่มาของร่องรอยดังกล่าว เมื่อรู้ว่าทั้งหมดถูกตำรวจลุมซ้อมก็พากันไม่พอใจ เพราะตำรวจนนทบุรีและผู้คุมของบางขวาง ต่างก็เคยเห็นหน้ากัน และบางคนก็คบหากันอย่างเพื่อนสนิทด้วย เมื่อมีตำรวจมาซ้อมผู้คุม ทางฝ่ายผู้คุมจึงยอมไม่ได้ ทางผู้ใหญ่ของเรือนจำเกรงเรื่องจะบานปลายจากเหตุน้ำผึ้งหยดเดียว จึงให้ผู้คุมที่ถูกซ้อมทั้ง3คนไปแจ้งความที่โรงพัก โดยขอให้ผู้คุมนายอื่นอย่าทำอะไรวู่วาม หรือไปมีเรื่องกับตำรวจอีก เพราะต่างก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ตลอด เวลาประมาณ 16 นาฬิกานายชัยณรงค์นายพันไพรและนายสมชายพากันไปพบร้อยตำรวจเอกประสงค์เจริญสุขร้อยเวรสภอ.เมืองนนทบุรีเพื่อแจ้งความกรณีถูกร้อยตำรวจโทอนันต์และพวกลุมซ้อมทำร้ายพวกตนจนได้รับบาดเจ็บตามร่างกายและใบหน้าหลายแห่ง โดยมีผู้คุมของเรือนจำกลางบางขวางอีกร่วม100 คนพากันตามมายืนถือป้ายประท้วงและกล่าวโจมตีตำรวจที่หน้าโรงพักนนทบุรี ทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาพากันหยุดดูด้วยความสนใจ ทางฝ่ายตำรวจต่างอยู่ในความสงบไม่ได้ออกมาตอบโต้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น ซึ่งทางร้อยตำรวจโทอนันต์ก็ได้เข้าแจ้งความว่าถูกกลุ่มผู้คุมทำร้ายร่างกายเช่นกัน เวลาประมาณ 19 นาฬิกานายสุชาติพัววิไลผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายถวิล ณ ตะกั่วทุ่งผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางและพันตำรวจเอกสมชายประยูรรัตน์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้ร่วมกันประชุมหารือเพื่อหาทางยุติข้อพิพาทดังกล่าว ทางเรือนจำกลางบางขวางและทางกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนทั้งสองฝ่ายพร้อมกับพยายามไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่ายยุติปัญหา จนในที่สุดเรื่องก็จบลงโดยดีต่างฝ่ายต่างอภัยให้แก่กันไม่ติดใจเอาความกัน ในส่วนตัวของผมยุทธบางขวางและเพื่อนผู้คุมอีกแทบทุกนาย ต่างมีตำรวจนนทบุรีที่เป็นเพื่อนคบหาอยู่หลายคนมากกินเที่ยวด้วยกันจนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ความขัดแย้งในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับว่า ทางฝ่ายผู้คุมไปทำร้ายตำรวจจนถึงกับสลบก่อน ก็ย่อมทำให้ฝ่ายตำรวจเกิดความไม่พอใจที่โดนทำร้ายเช่นนั้น ส่วนทางตำรวจก็พลาดตรงที่ไม่ดำเนินคดีตามกฎหมายหรือทำร้ายผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ไปเหมารวมทำร้ายผู้คุมอีก2 คนและนักเรียนช่างกลที่ไม่รู้เรื่องด้วยจึงเป็นชนวนของความขัดแย้งกันขึ้น แต่สุดท้ายแล้วจากที่ต้องทำงานประสานกันตลอดและต้องพบเจอหน้ากันอยู่เป็นประจำเพราะต่างก็มีที่ทำงานและที่พักอยู่ใกล้กัน ทำให้ความหมางใจต่างๆจบลงไปได้ด้วยดีครับ เรื่องที่3คือเรื่องอ้างชื่อเสือขาวร่วมก่อคดี วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2516 ช่วงเวลากลางวัน ที่หน้าวัดกษัตริย์ตาธิราชอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชาวบ้านพบหัวมนุษย์ถูกทิ้งอยู่ในแม่น้ำ จึงแจ้งให้ตำรวจทราบ ตำรวจได้มาตรวจสอบสถานที่พบชิ้นส่วน สอบถามชาวบ้านไม่เคยมีใครเห็นหน้ามาก่อน ในเบื้องต้นจึงยังไม่รู้ว่าเป็นหัวของใคร ในเวลาต่อมาของวันเดียวกัน มีผู้พบร่างมนุษย์ไม่มีหัวอยู่ในน้ำข้างโรงกระดาษบางปะอิน เมื่อตำรวจไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นร่างของผู้ชาย มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ร่างกาย2 นัดและถูกตัดหัวจนขาด ตำรวจคาดว่าศีรษะที่พบก่อนหน้านี้เป็นของคนเดียวกัน จากการสืบสวนของตำรวจทำให้ทราบชื่อผู้ตายในเวลาต่อมาว่าจ่าสิบตำรวจจำลองเผ่าพงศ์ตำรวจประจำสภอ.บางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนผู้ก่อเหตุทราบว่ามีหลายคน ตำรวจสามารถจับกุมผู้ร่วมก่อเหตุได้แก่ผู้ใหญ่ถนอมเนคะมานุรัตน์นายจำเนียนคล้ายพิมพ์คู่เขยของผู้ใหญ่ถนอมและเมียของทั้งคู่ที่ร่วมรู้เห็น ทั้งหมดให้การรับสารภาพโดยระบุว่าผู้ที่ลงมือฆ่าชื่อนายจรัญหรือแก่และมีนายสมเกียรติหรือแดงร่วมลงมือด้วย หลังก่อเหตุเสร็จนายจรัญและนายสมเกียรติได้หนีออกจากพื้นที่ของอยุธยาไปแล้ว สาเหตุการฆ่าจ่าสิบตำรวจจำลองเนื่องจากเป็นคนตรงฉินไม่ยอมร่วมมือกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายจึงต้องสังหารทิ้งเพื่อขจัดเสี้ยนหนาม สำหรับนายสมเกียรติหรือแดงหรือบอยหรือหนุ่มหรือโสพลแซ่เอียบหนึ่งในคนร้ายที่ถูกซัดทอด เป็นเสือร้ายมีประวัติปล้นฆ่ารวมทั้งก่อคดีต่างๆมาแล้วอย่างโชคโชนทั้งในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง จึงเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจหลายท้องที่ ในเวลาต่อมาช่วงต้นเดือนกรกฎาคมตำรวจนครบาลสืบทราบว่านายสมเกียรติเสือร้าย5ชื่อได้หลบหนีกลับเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก่อคดีปล้นจี้ขึ้นในอีกหลายท้องที่ ตำรวจหลายโรงพักต่างสืบหาแหล่งหลบซ่อนตัวของโจรรายนี้ วันจันทร์ที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2516 พันตำรวจโทชาญรัตนธรรมสารวัตรใหญ่สน.ชนะสงครามได้รับแจ้งจากสายว่านายสมเกียรติฆาตกรที่ฆ่าตำรวจรวมทั้งมีคดีติดตัวอีกหลายคดีได้เข้ามาในพื้นที่ของสน.ชนะสงคราม โดยกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้านไม่มีเลขที่ข้างตลาดพานถมริมคลองบางลำพูเชิงสะพานอุตสาสวัสดิ์เพื่อติดต่อขอซื้อผงขาวจากพ่อค้ายาในบริเวณดังกล่าว เมื่อทราบข้อมูลดังนั้นพันตำรวจโทชาญพร้อมด้วยพันตำรวจโทอนุชาทัพสุวรรณพันตำรวจตรีธีรชัยเหรียญเจริญพันตำรวจตรีอัยรัตน์เวสโกศลและกำลังตำรวจอีก4นายได้รีบเดินทางไปที่ร้านกาแฟดังกล่าวทันที พบนายสมเกียรติเสือร้ายกำลังนั่งจิบกาแฟและสูบบุหรี่ผสมผงขาวอยู่จึงกูกันเข้าจับกุมตัว นายสมเกียรติได้ชักปืนพกขึ้นจะต่อสู้แต่ตำรวจบุกเข้าไปชิดตัวแล้วตะปบมือที่ถือปืนไว้ได้ จากนั้นได้ช่วยกันล็อกตัวใส่กุญแจมือจนนายสมเกียรติสิ้นฤทธิ์นำตัวไปสอบสวนที่สน.ชนะสงคราม จากการสอบสวนนายสมเกียรติให้การรับสารภาพว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่แขวงบางซื่อเขตดุสิตกรุงเทพ เคยติดคุกในคดีฆ่าคนตายและซ่องโจร เมื่อพ้นโทษออกมาก็ได้ก่อคดีขึ้นอีกหลายคดีเท่าที่จำได้เคยปล้นในพื้นที่เตาปูนมาแล้ว17ครั้ง รับจ้างจากนายเม้งจำนวน 15,000 บาทก่อคดีฆ่านายอีทพ่อค้าลอตเตอรี่ในพื้นที่เตาปูนได้รับส่วนแบ่ง 6,000 บาท และก่อคดียิงนายยศที่ซอยเขมานฤมิตรอีกศพหนึ่ง นอกจากคดีในกรุงเทพแล้วยังมีคดีฆ่าตำรวจตายที่อยุธยาอีกด้วย นายสมเกียรติให้การว่านายจำเนียรสีม่วงหรือเสือขาวหัวหน้าแก๊งโจรที่พาพวกบุกปล้นตลาดท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีพ.ศ. 2508 จนมีการประหารชีวิตหมู่กลุ่มโจรในที่เกิดเหตุไปแล้วจำนวนหนึ่ง ส่วนเสือขาวถูกตำรวจไล่ล่าอย่างต่อเนื่องจนมีข่าวว่าเสือขาวถูกจับตายเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2510 นั้น ความจริงเสือขาวยังไม่ตาย ซึ่งเสือขาวได้ปลอมตัวเป็นผู้หญิงหรือกระเทยเพื่อปกปิดตนเองตลอดมา นายสมเกียรติได้ร่วมกับเสือขาว นายเต็ก นายดำ นายเซ้ง และพวกอีก2คน ลงเรือจากจังหวัดปทุมธานีไปจนถึงคลองบางบาน แล้วไปนั่งกินเหล้าดักรอเหยื่อที่บ้านผู้ใหญ่ถนอม จนพบจ่าสิบตำรวจจำลองเผ่าพงพายเรือผ่านมา กลุ่มโจรจึงเรียกจ่าสิบตำรวจจำลองให้เข้าไปหา ในขณะที่จ่าสิบตำรวจจำลองกำลังก้าวขาขึ้นจากเรือก็ถูกยิงจนล้มคว่ำไปกับพื้น แล้วถูกยิงซ้ำจนตายคาที่ จากนั้นได้ช่วยกันใช้มีดและจอบบั่นคอจนขาดนำหัวและร่างไปแยกทิ้งสองที่ การฆ่าในครั้งนี้เสือขาวรับงานมาจากผู้ใหญ่ถนอมโดยแบ่งเงินให้นายสมเกียรติ 5,000 บาท ส่วนปืนที่ตำรวจยึดได้จากตัวนายสมเกียรตินั้นเป็นปืนที่ชิงมาจากป้อมยามตำรวจสน.เตาปูนในขณะที่ตำรวจกำลังหลับจากนั้นนำปืนไปปล้นและฆ่าในหลายคดี ทรัพย์สินที่ปล้นมาได้จะนำไปขายหรือจำนำแถวย่านสะพานควาย ตำรวจจึงไปยึดของกลางกลับคืนมาได้หลายรายการเพื่อเป็นหลักฐานประกอบคดี ตำรวจนำตัวนายสมเกียรติไปดำเนินคดีที่อยุธยาก่อนเป็นแห่งแรก สำหรับคดีอื่นๆจะต้องถูกศาลพิจารณาจนหมดสิ้นไม่มีทางหนีรอดอาญาแผ่นดินไปได้ ส่วนเรื่องที่นายสมเกียรติกล่าวอ้างถึงเสือขาวนั้นตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะจากข้อมูลแฟ้มอาชญากรรมของตำรวจและการตรวจพิสูจน์ศพของนายจำเนียรสีม่วงหรือเสือขาว ได้ระบุไว้ว่าเสือขาวได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างแน่นอน คำให้การของนายสมเกียรตินั้นน่าจะหวังให้ตำรวจไขว้เขวหรืออาจมีผู้อื่นแอบอ้างเป็นเสือขาวทำให้นายสมเกียรติหลงเชื่อแล้วร่วมก่อคดีฆ่าตำรวจที่อยุธยา จนกระทั่งนายสมเกียรติโจร5ชื่อถูกตำรวจจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าข่าวเด่นในอดีตไปอีก EP หนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้ท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ